จักรวาลของเราจะหมุนรอบโคจรของเราดวง เยระจักรวาลของเราจะโคจร ดวงอาทิตย์ ดาว เอฟ วันของเรา มี มี จักรวาลของเรามี นี้นะครับเราจะมารีวิวดาวอาเจียนเฮ้ยไม่ใช่ ดาวอะไรนะพ่อ
สุริยะจักรวาล
สุริยะจักรวาล ถ้าพร้อมรับชมแล้วไปดูกัน ก่อนอื่นเราต้องทำการแกะก่อน สั่งมาจากประเทศจีน มันก็จะมีคู่มือให้นะครับ อยากรู้แล้วแกะยังไง อ๋อ นี่นี่เอง ดาวแรกดาวจันทร์ ดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ มันก็จะมีดาวเสาร์ด้วยนะครับ มาดู นะครับดาวแรกคือดาวจูปิเตอร์ ก่อนอื่นเราทำการหยิบไม้นี่ขึ้นมานะครับแล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เสียบเข้าไป ดาวแรกดาวจูปิเตอร์ ดาวดวงที่สองยูเรนัส มายากล ติง เอ้ย ดูคู่มือก่อน ดาวเคราะห์ดวงที่สามดาวเสาร์ ดวงที่สี่จูปิเตอร์ ดาวเคราะห์ดวงที่ห้ามาหรือดาวอังคาร ก่อนอื่นเราต้องหยิบขึ้นมา แต่เดี๋ยวก่อนนะ นึกว่าหายไปแล้ว โอ้ยมันตำมืออีก อยู่นิ่งๆแล้วอย่าหลอกวิญญาณทุกคน ดาวเคราะห์ดวงที่หกคือโลกที่ที่เราอยู่อาศัยนี่เอง เราต้องหยิบก้านขึ้นมาเหมือนเดิมก้านที่เคยตอกตอกมือผมข้างนี้ ถ้าไม่เชื่อไปดูฉากนั้นฉากที่โดนไอ้สีแดงนี่ตอกมือร้องโอยเลย อย่าลืมกลับไปดูกันด้วยฉากนั้น ดาวเคราะห์ที่เจ็ดก็คือวีนัสเราต้องหยิบก้านขึ้นมา แล้วก็เอาดาวสีเหลืองขึ้นมา แล้วก็มาต่อกันตรงนี้จะมีรูอยู่แล้วก็เสียบเข้าไปตรงแท่งไม้ตรงนี้ หลังจากนั้นเห็นตรงนี้ไหมแล้วก็จะมีรูอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ ใส่เข้าไป ดวงที่แปดเมอร์คิวรี ก่อนอื่นเราต้องหยิบแท่งไม้ขึ้นมาแล้วก็ ต่อไป ติด แล้วอันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็คือ ดวงอาทิตย์ เอ้ย ตรงไหนนะ เสียบเข้าไป นี่เสร็จแล้ว นี่ ในสุริยะจักรวาลของเรามีดาวเก้าดวง สุริยะของเรา ดาวทุกดวงจะโคจรรอบดวงอาทิตย์